สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีคลิปเรื่องการทำความสะอาดรอบดวงตา ทำความสะอาดบริเวณใบหู การเช็ดสะดือและการห่อตัวของลูกวัยทารกมาฝากนะคะ ก่อนอื่นหมอขอช่วยกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชให้หน่อยนะคะ กดแล้วไปชมได้เลยค่ะ จากที่เราอาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเช็ดตานะคะ อุปกรณ์ก็มีสำลีก้อน น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหรือน้ำเกลือ normal saline ก็ได้นะคะ วิธีการก็คือเราเอาสำลีสองก้อนเนี่ยจุ่มน้ำเนาะ แล้วก็ เออบีบให้หมาด แล้วก็เวลาเช็ดเนี่ยก็คือนิ้วเราเนี่ยต้องไม่โดนสำลีด้านที่จะเช็ดตาลูก และใช้ใช้นิ้วก้อยของเราเนี่ยประคองหน้าลูกนะคะ แล้วก็เช็ดไปทางเดียวเนาะจากหัวตาไปหางตานะคะ แล้วก็ทิ้งสำลีไป ถ้าขี้ตาเยอะก็ให้ทำซ้ำนะคะ โดยใช้สำลีก้อนใหม่นะ ส่วนการเช็ดหูนะคะ ก็จะมีไม้พันสำลีเนาะ แล้วก็น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเหมือนกันนะคะ วิธีการก็คือจับหน้าลูกตะแคงเนาะ แล้วก็เช็ดใบหูแล้วก็รูหูด้านนอกที่มันเป็นคราบนะคะ ไม่ต้องแยงเข้าไปในรูหูด้านในนะคะ และก็ทำซ้ำอีกข้างหนึ่งเนาะ เช็ดคราบสกปรกออกให้หมดนะคะ ก็จะเห็นว่า เอ่อทารกหลังเกิดเนี่ยก็จะมีคราบเลือดคราบไคลนะคะ ส่วนวิธีเช็ดสะดือเนาะ อุปกรณ์ก็จะเป็นไม้พันสำลีนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาโพวิโดไอโอดีนที่ได้จากโรงพยาบาลเนาะ เวลาเช็ดเนี่ยเราก็ดึงสะดือขึ้นมาแล้วก็เช็ดตรงโคนสะดือนะคะ โดยวนเป็นวงกลมนะ ไม่ถูไปถูมานะคะ เสร็จแล้วก็มาเช็ดตรงปลายสะดือนะคะ ถ้าเกิดว่าไม้พันสำลีที่โรงพยาบาลให้หมดเราก็ไปซื้อ cotton bud แทนได้นะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นการห่อตัวเนาะ ก็ใช้ผ้าอ้อมนะคะ โดยเราพับมุมด้านหนึ่ง มุมสามเหลี่ยมด้านหนึ่งลงนะคะ แล้วก็จับลูกนอนตรงกลางเนาะ เวลาพับเนี่ยก็จับลูกแขนลูกแนบลำตัวก่อนเนาะ แล้วก็พับผ้าไปพันผ้าไปอีกข้างหนึ่งนะคะ จับลูกตะแคงแล้วก็ห่อผ้าไปข้างหลังจนถึงก้นเลยนะ แล้วก็จับลูกนอนหงายนะคะ เสร็จแล้วก็ จับแขนอีกข้างหนึ่งแนบลำตัว แล้วก็พันผ้ามาอีกด้านหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วพันไปด้านหลังเนาะ ส่วนข้างล่างก็เป็นมัดขมวดปม ด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้หมอขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกันฝากกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของหมอครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ